แรกบอกจะนั่งคุยใช่ป่ะ
ไม่ต้องแล้วพี่
ไม่ต้อง
อยู่ข้าวสัตว์เลย
ใช่
ปะ
ผมเก็บไปเรื่อย
สวนสาธารณะรถเก่าจังยาคาเฟ่อันนี้มันก็ออฟฟิศ ลงรถที่พี่ทำรถอ่ะ
ลงรถ
มันอยู่ตรงข้ามอย่าเรียกอู่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเป็นพาณิชย์
ๆมันมีอะไรนะที่พี่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ผมก็ชอบอยู่แล้ว
เตี๋ยวต้มยำของพี่เดี๋ยวข้าวหมูแดงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังเพราะว่าแม่งกินสองอย่างแม่งมันคงไม่ใช่วิถีชีวิต
กับข้าวหมูแดงเหรอ ผมว่า
แม่งคือการเมคไงเราต้องเลียวแม่งกินแดกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะ
ผมว่าคงไม่ใช่วิธีนั้นด้วยอะ
ไอซอยข้างๆอ่ะเขาเรียกกันว่าซอยถังขยะ
ซอยอะไรนะพี่
ซอยถังขยะ
ซอยถังขยะ
คือแต่ก่อนอ่ะ เขาไม่มีชื่อร้านหรืออะไรเราจะเรียกกันเพลินๆว่าก๋วยเตี๋ยวถังขยะ
รถเพียบเลยเที่ยงครึ่งพาเดิน
เดี๋ยวเราไปดูว่า
ป่ะ
วันนี้หมอโดมจะพาเราไปเจออะไรบ้างนะซึ่งผมบอกแล้วว่าเราจะคาดเดาอะไรไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้หมอโดมครับ
เรา ครับ
วันนี้ ผมควรจะเจออะไรบ้าง อยากพาผมไปเจออะไรบ้าง
ควรจะเป็นที่ที่ในชีวิตไม่ค่อยได้เห็นอ่ะพาไปดูขยะ
ดูขยะเอาละ
ดูขยะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่อง
ขยะในมุมมองเราอ่ะไอ้มุมมองคนอื่นอ่ะแม่งอาจจะเป็นทองในสายตา ใครก็ได้ไง
อืม
แต่ถ้าเห็นคุณค่ามันไง
อืม
เดี๋ยวพาไปดูว่าไอ้สิ่งที่ทุกคนมองว่ามันเป็นขยะแม่งคือขุมทรัพย์
ถ้าเปลี่ยน mindset หรือว่าความมุมมองมันมีอย่างหนึ่งที่พี่บอกอะเรื่องหมาป่ะหมาจรจัด
หมา จรจัดเหรอ จริงๆแล้วชีวิตประจำวันเราอะเราก็เลี้ยงมันอยู่แล้วไงแล้วก็ดูแลมันในซอยแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นพ่อพระแบบว่า
อืม ไม่
พี่โอ้ย ต้องเป็นมูลนิธิอ๋อไม่
ไม่
พี่แค่คิดว่า ในที่ที่เราอยู่อะทุกวันอะแค่ขอในพื้นที่เราอะเราสามารถดูแล
ช่วยเหลืออะไรได้อืม
ทำเท่าที่เราไหวนี่ดู มันเคยมีเรื่องดราม่าของก๋วยเตี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เห็นนี่ไปอิฟ หมูอะ
อืม
ที่บ้านเรียกหมูอะไรเองเงี้ย
ของผมเรียกหมูเด้งบะช่อ
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้
หมูบดอะไรประมาณเนี้ย
บางร้านที่เขาทำอ่ะเขาเอาหมูมาบดใส่พลาสติกใช่ป่ะถุงพลาสติกอ่ะ
อ่าอ่าใช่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 
เป็นแบนแล้วก็จุ่มลงไปบางทีพลาสติกแม่งลงไปใน
อ๋อละลาย
ใช่ป่ะซึ่งที่นี่ก็ทำแบบนั้น ทำไมถึงสั่งมาม่าแห้งรู้ป่ะเยี่ยแม่งอร่อยตรงนี้แหละ
นี่แหละ
ก็ใส่เพิ่มมาไง
ที่เราติดกันอ่ะใช่เราฝึกกินมาตั้งแต่ช้างน้อยแล้วเดี๋ยวช้างน้อยอ่ะเฮ้ยเหมือนเส้นบะหมี่เขาจะอร่อยว่ะ
ครับ
อืมโหเท่ากับวันนี้ตอนเรากินเสร็จเนี่ยเราจะไปเจออะไรซึ่งผมเนี่ยจะรู้พร้อมดูเลยนะ
กินให้มีแรงก่อนมีแรงเหงื่อแตกอีกเยอะ
<laughs>
ต่างจังหวัดอะบางทีเขาไม่ได้เรียกสุสานรถอย่างเดียวเขาเรียกว่าโรงเหล็ก
ลงเหล็ก
เพราะว่าพวกเนี้ย มันจะมีการ ชำแหละวัสดุต่างๆเกี่ยวกับรถอะ
ครับ
เครื่องยนต์เนี่ยมันมีหลายจำพวกมันมีทั้งอลูมิเนียมมีทั้งเหล็กมีทั้งเหล็กหล่อ
อ่า
ทั้งเหล็กแข็ง สายไฟทองแดงหรือไม่แม้กระทั่งแคตาไลติก
อืม อืม
ที่มันมีทองคำขาวข้างใน
อืม
ทุกอย่างมันเป็นมูลค่าหมด
อันนี้คือขุมทรัพย์เลยใช่ไหมพี่ที่เราจะไปวันนี้
ขุมทรัพย์ ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยดูไม่เป็นเนี่ยพังเลยนะ
ก็เป็นขยะ
พังนะ
ก็เป็นขยะ
มันก็คือขยะปกติ ขอถ่ายหน่อยดิ ก่อนที่ผมจะมาหาพี่อ่ะมีพี่เขาฝากคำถามมา
ครับ
พี่ปิ๊ดแหละไอ้เฮียมาพี่อะไรเฮียอะไร
วงดังนะ
พี่ปิ๊ดบอดี้สแลมอ่ะ
คำถามดีเลย
ครับ
คำถามดี
ผมว่าเป็นประโยชน์
สอนน้องๆใช่
อืมอืม
ใช่ใช่ครับน่าจะมี
อืมอืม
Impact ประมาณนึง
ครับครับ
พี่หมอดูดม้าตั้งแต่มอะไรพี่
<laughs> หมอสาม
ไอ้เหี้ยมึงถามมันดิแม่งดูดม้าแล้วแม่งเล่นบาสได้ไงทั้งวันวะ
ไอ้เฮียปิดนี่เมื่อก่อนเนี่ยพี่บอกนะตอนหัดดูดบุหรี่กันเนี่ยไอ้เฮียนี่มันดูตัวดูต้นทางนะ
ตัวเลือก
เด็กดูต้นทาง ไม่ใช่ตัวจี๊ดตัวกันไอ้เฮียเด็กต้นทางเลย โอ้ควยไอ้
เราต้องตัดท่อนี้ไหมพี่เป็ด
รับจริงเหรอพี่
รับลึกลับเว้ยลึกลับเว้ย
เออไม่เหมือนสุสานจริงเลย
เหมือนสุสานจริงว่ะ
พี่เดินไปติดต่อเขาก่อน ไปดูดิมันมีคนงานอยู่ป่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวต้องวนไปข้างหน้าไปบอกให้เขา ว่าเปิดตู้
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับน่าเป็นห่วงไหมครับตอนนี้
เรื่องร้อนไม่ค่อยห่วงนะครับห่วงเรื่องหมาดีกว่า
<laughs> และหน้าตาแม่งกลัวจริง <laughs> หน้าตาแม่งกลัวจริง
โดนหมาเขาเนี่ยผมก็ชอบไงผมชอบสัตว์เหมือนกันทำความรู้จักครั้งแรกเนี่ยเอามือเกาคอเลย
เป็นไง ปึ๊บ
แม่งงับปั๊บ <laughs> มือติดเลย
<laughs> นึกว่ามีคาถาอะไรท่องไม่ทันนะแม่งงับก่อน
โหท่องไม่ทัน
เขี้ยวจมสี่เขี้ยวเลย
เลยอ่ะ
ท่องทันอะไรเจ้าของหมายังตกใจเลยเราเฮ้ย
เจ้าของหมาทำไงนะ
เฮ้ย
ได้ไหมพี่ได้ไหม
ไม่รู้เปิดแล้ว
อ๋อแล้วเราต้องเดินจากนี่ไปเลย
นี่ไปเลย
มาถึงแล้วฮะสุสานเก่าไอเนี่ยผมเดินเข้ามาเนี่ยอยากรู้ว่ารถพวกนี้มันมายังไงอะ
มันมีคนมาขาย
มีคนมาขาย
อ๋อขายซาก
ขายซากแล้วเขาก็ซื้อเป็นเศษเหล็กเป็นนู่นนี่นั่น
ที่นี่ นี่คือการมาสุสานรถครั้งแรกนะครับของผมเลยเพราะว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีอะไรเฉียดสิ่งพวกนี้เลย
แบบที่
ลองคิดดูนะว่า วันนี้ถ้าเหล็กอ่ะถ้าซื้อเข้าแค่8 บาทอ่ะวันหนึ่งแม่ง
ครับ
ขยับเป็น12 18 มูลค่ามันคูณเข้าไป
ก็
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นเป็นทองเหมือนกันนะสมมติเราเดินอยู่เนี่ยหมอโดมดูอะไรอ่ะ อย่างงี้
ไปดูวันนี้เรามาหาพวกซากรถที่จะไปแต่งสวนไง
อ๋อเอาภาพรถไปแต่ง
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เอาแล้วถ้าอย่างเงี้ยตกลงเอาเดี๋ยวเขาเอาไปส่ง
ไม่เขาจะมีที่มาลาก ช้อนอ่ะมีลิฟต์รถลิฟต์
แล้วก็ใส่กระบะให้เรา
ใช่อะไรหนักมันจะได้อยู่เนี่ย
พวก
แล้วอย่างนี้เอาไปทำอะไรครับพวกนี้
พวกเพลาพวกนี้คือ เคยเห็นพวก food truck พวก ที่เขาต่อพวกรถไอ้นั่นบัตรรถลากอ่ะมันจะเอาเพลาท้ายนี่ไปใส่ล้อไง
อ๋อ
แต่บางชิ้นที่ใช้ไม่ได้เขาไปตัดเศษเหล็กชั่งกิโล
เข้าทุกช็อตเลยนั่นน่ะ
ผมเดินตามเลยอะ
ทีนี้เข้าเยอะกว่าหมอโดมอีก
สัตว์เหี้ยนี่ขโมยซีน
แล้วอ่ะ
อย่างนี้แท้ไหมปั๊มดัมโบ้
อันไหน
อย่างนี้ฝาครอบป่ะ
ฝาครอบ
ฝาครอบ
อ๋อ
ถ้าแบมโบ้แท้มันจะตีเลย
ถ้าเจอ BM อย่างนี้เอาไปทำอะไรได้ไหม
อย่างเช่นนะรถไปโดนชนมาแก้มบุฝากระโปรงบิดนู่นนี่นั่นบางทีซื้อพวกนี้ดีกว่าไปนั่งเคาะไง
อ๋อ
ให้ตัวนี้หน้ามันสวยครับ เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าโคโรนา RT
เขาเอาไปทำกันปะ
ก็มีคนเล่นมีกลุ่มคนเล่น RT 80 จิ้มทุกคันอ่ะพี่รู้หมดว่ามันรุ่นอะไรอะไรไง
ผมก็เชื่อแหละถ้าพี่เล่นมาขนาดนี้ได้กลับบ้านไหมได้กลับบ้านไหม
พี่อยากได้คันนี้
อยากได้อะไร รถตู้เหรอ
นี่ก็บอกว่าแห้งนะชอบเคาะกันอ่ะคืออย่างนี้ สีแรกมันไม่เคยถูกบูรณะไม่เคยโดนถ้าสมมุติ โค้งมาเสียงมันจะทึบเห็นไหม
อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ย ว่าเขาเคาะช่างเขาเคาะอะไรวะ
อ๋อดูว่า
เขารู้เลยว่า
ดูว่าเป็นสีแรกหรือไม่
มันโป๊มาเปล่าเนี่ยมันจะเป็นสีเหล็กที่มันชุบดำลงไปในถังสีเลย แล้วแม่งไม่ร่อนนะ
แต่เชื่อไหมว่ารถที่อยู่ที่นี่ทุกคันมีทะเบียนทุกคันแต่ต้องป้องกันการโจรกรรมเขาต้องมีทะเบียนนะว่ามีที่มาที่ไปมีสัญญาซื้อขาย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปขโมยซากรถมาขายแล้วเขารับซื้อเขาไม่รับนะ
คือที่เนี่ยเป็นรถที่มีที่มาที่ไปทั้งหมด ที่ผมขอแบบสักข้อหนึ่งอาจจะไม่ข้อสรุปก็ได้แบบว่าไอแนวคิดตั้งต้นที่แบบว่า ดัดแปลงทุกอย่างให้มันเป็น
พี่เชื่อว่าไง
มันคืออะไรอ่ะ
ของทุกอย่างมันมีคุณค่าต่อเมื่อเรารู้คุณค่า
ไม่ใช่กับเศษรถนะ
ใช่ทุกอย่าง
คือทุกอย่างของใกล้ตัวคุณก็เถอะ
ถ้าคุณรู้คุณค่ามันอะแล้วรู้จักการเพิ่มมูลค่าสร้างคุณค่าของมันสร้างเรื่องราวเข้าไปกับมันมันสามารถเป็นอาชีพเปลี่ยนสิ่งที่รักให้กลับมาดูแลเราได้นะวันนี้ประสบการณ์เป็นไงบ้างไปเดิน อยู่ในสุสานเนี่ย
ผมว่าสำหรับผมนะผมมาได้อะไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าทุกๆครั้งเลยที่ผมเจอคนที่มีแนวคิดแบบพี่อะเราควรมองสิ่งรอบข้างให้ละเอียดกว่าที่เคยถูกมอง อันนี้แม่งสำคัญที่สุด
มันมีหลายมุม
ใช่แม่งมีหลายมุมมันไม่ใช่มีแค่ดีไม่ดี ใช้ได้ใช้ไม่ได้แสดงว่าแม่งมีแบบรายละเอียดยิบย่อยอ่ะ
พี่คิดนะแม้กระทั่งคนทำอะไรเกี่ยวกับศพสมมุตินะ ถ้าคุณรู้เรื่องดอกไม้จันทร์คุณรู้เรื่องพวงหรีดคุณรู้เรื่อง ผ้าห่อศพคุณรู้เรื่องอะไรก็ได้เรื่องเล็กๆถ้าคุณสามารถเอาเรื่องเล็กๆอ่ะมารวมกัน แล้วเป็นองค์ความรู้ของคุณอ่ะคุณก็จะสามารถเก่งในเรื่องนั้น
แล้วมันจะแข็งแกร่งมัน
ใช่ใช่ทรงพลัง
เราควรมองไอ้เล็กๆรอบๆตัวเราเนี่ยให้ละเอียดขึ้นกว่าเก่าอีกหน่อยก็จะดี ลดความเร็วของสิ่งรอบตัว
เหมือนพี่อยู่กับรถเก่าอ่ะ สังเกตแบบพี่ไม่เคยเรียกรถว่า รถคลาสสิกวินเทจเรโทรหรืออะไรพี่จะใช้คำ subset รวมเลยว่ารถเก่า
รถเก่า
พยายามไม่ใส่มูลค่ากับมันไง
แล้วเราจะมองทุกอย่างให้เท่ากันและละเอียดในปริมาณที่เท่ากันโอเคแล้วเราจะไปเจออะไรกัน
เดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่ง
ผมอยู่กับเขามาตั้งหลายปีผมยังไม่รู้เลยว่า
ไอ้เหี้ยนี่มาแล้ว
หมูย่างเวล
มาแล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ตำนาน
ผลไม้กันก่อน
เฮ้ยคนละไม้คนละไม้หมูย่างเวลคนละไม้เว้ย
เขาย่างเสร็จย่างอาจารย์เฮ้ยเสร็จแล้ว
เอาแล้ว
นี่เหรอนี่คือลุงตำนานเลย หมูย่างเวลเนี่ยเป็นหมูย่างในตำนานของที่นี่เป็นหมูปิ้งขายตอนกลางคืนเท่านั้นแต่ตอนเนี้ยลุงเขาแก่แล้วก็เลยมาขายกลางวัน
นี่คือหมูปิ้งในตำนานของนครปฐมนะ
แล้วแม่งชิ้นแม่งใหญ่ ไปลองดูกัน ลุงไม่ร้อน
ไม่ร้อนลุง
ไม่ร้อนเลย
ทำได้ป่ะ ลุงไปย่างเลย
อุ้ย มีตับด้วย
กินก่อนเลยกินก่อนเลยเดี๋ยวค่อยนับไม้
นี่คือตำนานนะตำนานนะ
จิ้มมาจิ้มมาจิ้ม
ไม้เผ็ดอ๋อจิ้มได้เลยใช่ไหม
แบบว่ามากินกับข้าวเหนียว
อันนี้ไม้เท่าไหร่
10 บาท
แล้วน้ำจิ้มไม่เหมือนที่เราคาดหวังไว้ด้วย
นะ
หมายถึงว่าในหัวเราอะที่กรุงเทพอะ จะมีน้ำจิ้มในรูปแบบหนึ่งอะ แต่อันนี้มันจะใสๆเปรี้ยวๆนิดนึงเว้ย
ส่วนใหญ่ถ้าไม่อิ่มอ่ะมันจะมีนี่เหนียว ร้อนๆเลยจับเลย
ดูนี่ข้าวเหนียวนิ่มข้าวเหนียวนิ่ม
จริงอ่ะจะพามากินน้องคืน เราผ่านก่อนเรากลัวอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวทั้งหมด เราแม่งก็อดแดกนะ
หมดเร็ววะ
หมดเร็ว
มันคือหมูย่างที่คุณไม่ต้องคิดเยอะอะหมูย่างนั่งเรือนอะ
ที่มันจะมีติดหวาน
ใช่หวานเปรี้ยวนิด
ไม่จิ้มไม่จิ้ม
ๆแล้วถ้าคนมาตามรอยอันนี้คือมันต้องมาตรงไหน
อยู่ข้างวัดปฐมเจดีย์เขาเรียกว่าตลาดโอเดียน
ตลาดโอเดียน
สมัยก่อนเขาเรียกโอเดียนเพราะตรงนี้เป็นโรงหนังเก่าเดี๋ยวตอนกลับมาถ้าเขายังไม่หมดเดี๋ยวค่อยมาซ้ำกัน
เดี๋ยวค่อยมาซ้ำนี่
ลงดีครับ
แกงนี้นี่ นี่ไงที่บอกว่าสะพานนอกพระนครแห่งแรก ของเมืองไทยเนี่ย
อ๋อที่เป็นสะพานปูน
สะพานปูน
โลกโลจนฤทธิ์นะนี่เห็นไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะครับสะพานปูนแห่งแรก
นอกพระนครแห่งแรก
She asks me when I say let's go out dancing.
Your plays are mine, don't waste my time with
แบบให้เขาปรุงน้ำจิ้ม
วัดพงมะเดื่อเฮ้ยนี่ป่ะ
ถ้าร้านนี้ปิด
ว้าย
ยังอยู่
อ๋อ
เอาตรงนี้ตกใจ
กำลังคิดว่าถ้าร้านนี้ปิด
ตกใจตรงไหนว่าไอ้เหี้ยแล้วแม่งไฟมืดตึ๊บเลยอ่ะ
ตึ๊บเลย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยนี่เขาขายไหมอ่ะ
ไม่เขามาวัดเขามาวัดกัน
อยู่วะ อ๋อเหรอ
เฮ้ย
มีที่ประจำ
เขามาทำอะไรกันอ่ะพี่
เออ
ทำไมเยอะ
จองร้านเปล่า
หรือว่ารอเด็กรอนักเรียนเลิก
เหมือนมีตลาดนัดมั้ง
เออจองร้านตลาดนัด
เฮ้ยรีบไปเดี๋ยวเฟล ลงกินติมก่อน เดี๋ยวเฟล เชื่อยังว่ารสชาติของไอติมเนี่ยดูนี่นู่นดูถัง
เฮ้ยผมเชื่อแล้วผมเชื่อแล้ว
ในวัด นี่อยู่นี่
เฮ้ยแล้วช่องนี้ผมรอดแล้วสี่ลูก
แถวนี้เลยครับ
แถวนั้นเลยใช่ไหม
สี่ลูก
อ๋อสายผลไม้
ผลไม้แต่ผลไม้มันจะอยู่แบบ
อันไหนอร่อยครับป้าเฮ้ยป้าบอกทุเรียนอร่อยที่เด็ดสุดเลยอะป้าทุเรียน
อันไหนครับ
เอาเว้ยเฮ้ย
อ๋อแล้วนี่ท็อปปิ้งเอาไว้ตักเลยใช่ป่ะครับ
เอาให้ตักเอง
เนี่ยทุเรียน
ใช่
โห
มาจากไหนกันเนี่ย
กรุงเทพครับ
รู้แล้วกรุงเทพกทมใช่ไหม
บอกตำบลได้ไหม
กรุงเทพนี่กทมใช่ไหม
ใช่ใช่
กทมครับ
ไม่นึกว่ามังกก
มังก๊กก็มากรุงเทพมังก๊ก ป้าปั่นเลย
เรียงเลยเรียงเลย
เฮ้ยคุณมาดู
ผมอาจจะลอดช่องถั่วดำเผือก
ถั่วดำ
เผือก
แล้วเผือก
ในหมู่ในตำบลเนี่ย เขามากินไอติมกันเขามากินที่วัดมันก็อยู่
แล้วเขาได้มานั่งคุยกันเนาะเท่าไหร่อันนี้อย่างนี้พี่
เท่าไหร่ครับ 30 บาท
30
เดี๋ยวดูวิธีตักท็อปปิ้งมาดู
มาดูดิ
10 บาทเนี่ยเม็ดก็ดีเฮ้ยเป็น30จ้า
ป้าผมจะกินท็อปปิ้งอะไรดีอ่ะ
อะไรเดียวป้า
เองต้องกินในนี้ที่มีเม็ดเม็ดนี่เม็ดแตกเอ้ย
เอ้ย
น้องชายต้องมีเข้ากล้องด้วย
ไว้ไม่ได้
ขอโทษขอโทษกล้วยกล้วยกล้วย
ป้ามาตอนท้ายดังสุดเลยว่ะ โอ้โห
นี่
อันนี้พีคสุดเลยเนี่ย
กล้วยชอบ
หวย
มันมีกีวี
คนวัยรุ่นอ่ะ
มีลูกกงลูกเกด
เฮ้ย นี่ใครแนะนำให้มาเนี่ย
ฮะ
ใครหลับไม่มึงมาเนี่ย
ป้า พอดีอ่ะ บ้านอยู่แถวนี้เชื่อป่ะเชื่อป่ะ
เชื่อ
เฮ้ยไม่จริง
ไม่เพราะนวดเองมึงก็ตะโกยตะโกยนั่งกินก่อน
เมื่อกี้ตกใจตั้งแต่ป้าพูดว่าคุ้ย
เฮ้ยตรงนี้มันคือสมาคมอะไรสมาคมมันวะเนี่ย
สำเนียง ไม่ใช่
มีแต่คนแก่มานั่งกินไอติมกัน
มาแล้วเลี้ยงส่งแก้วสิ
ได้ครับได้
ไอ้นี่ไม่ต้องนี่แม่จ่ายแล้วมึงจ่ายน้องเนี่ยมัน
ได้ครับได้ครับ
กลัวมึงตายเมื่อวานเนี่ย
ไหนน้องไหนน้องไหน
เฮ้ยนี่เนี่ย
เฮ้ยไอติมเลย
เอาว่าเรียกตลกแดกครับ2 วัน
เอาเฮ้ยเร็ว
อ๋อ
เลี้ยงน้องด้วยนะ
น้องเนี่ยเลี้ยงน้องอ่ะ
มาที่เฮ้ย
มา
ไอ้รูปล่อ
เฮ้ย คนที่นี่คนนครปฐมสนุก
บ้าง ยังไงบ้างครับ
หมอทั้งศาลาแล้วว่ะ
จริงวะ
หายไปเลยทั้งศาลา
เฮ้ยเท่
เหลือกะทิแหละ
เป็นยังเชื่อยัง
คงไม่ได้เราจ่ายเนาะ เราต้องไปก่อนครับเดี๋ยวเราแบกรับความเสี่ยงไม่ไหวครับ
ไปก่อนลูก
เราต้องออกก่อนไหม เดี๋ยวเราขอสรุปสถานการณ์แป๊บหนึ่งนะเราขับรถมาเพื่อมากินไอติมนะครับผมแล้วเราก็กะจะถ่ายสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้เราเนี่ยสงสัยอยู่ว่าทำไมวันนี้คนเยอะพอดีวันนี้มีงานเทกระจาดพี่ๆชาวบ้านป้าๆน้าๆอายายๆเนี่ยก็มารอ
ของฟรีวัดอ่ะ
เราเนี่ยซื้อไอติมอยู่แล้วก็มีป้าเมื่อกี้ที่อาหา
เขาเห็นกล้องเขาเลยมามุง
ให้เลี้ยงเพื่อนเขาว่า2 คน เพื่อมากินไอติม80 บาทข่าวไวมาก <laughs> ตอนนี้เราก็เลยบอกว่าแบกรับความเสี่ยงไม่ไหวผมขอเข้ามาในรถสักแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นร้อยจริงนะไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ได้หาร้อยจริง
เขาสะกิดกันยังไงวะ
เขาสะกิดกันเขานึกว่าแจกไง
อ๋อเวลามีคนเลี้ยงปุ๊บเขา
ใช่เขาจะเฮเข้ามาเลยไงเนี่ยนี่คือการเทกระจาดอะอย่างที่บรรยากาศที่เรารู้ตามต่างจังหวัดมันจะเป็นอย่างนี้
สมมุติถ้าเราเตรียมตัวมาเพื่อเลี้ยงทุกคนเนี่ยมันจะได้เลยแต่วันนี้เราไม่ได้นึกไม่ได้ฝันว่าจะเป็นอย่างนี้
รสชาติไอติมเป็นไงบ้างอะ ได้มั้ย
ดี
เออ
รสชาติไอติมของไอติมกึ่ง homemade อย่างเงี้ยพี่มันจะมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือมันต้องมีความเค็มของเกลือนิดนึงไม่ว่าจะรสอะไรก็แล้วแต่ด้วยนะ
มันเหมือนเป็นความเค็มของเกลือกับกะทิกะทิมันจริงๆแล้วมันจะออกเค็มนวลๆนะ
ใช่ครับ
เอากลับไปที่สวน
เขากลับไปที่สวนครับหอมปากหอมคอ
ครับผม
ครับผมไป
ไปวนรถเล่นก่อน
ก็คิดดูดิเขาเสิร์ฟให้เราดูดิ
รถแพงนั่งลำบากอีก
เด็กกำลังจะพูดเลย โทษนะพี่นั่งอย่างนี้ได้ไหม
ได้
เขานั่งข้างบนนะปกติอ่ะ เขานั่งอย่างนี้นะ
นี่เหรอ
เหยียบบนเบาะได้เลยเหยียบบนเบาะได้เลย
ผมด้วย
เหยียบเลยเหยียบเลย
ไม่นั่งบนอ่ะเหมือนเมกา
อะไรนะ
นั่งบนดิ
โอ้ยกูกลัวจะไปจบวิพารามมาเดี๋ยวนั่งข้างบนนะ
ลองบีชลองบีชเดี๋ยวแสงหมด
คิดว่าเป็นทะเลนะพี่นะ
ไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยมีวายมีเวยแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นการนั่งรถอะไรประเภทนี้ครั้งแรกนะ
จริงปะ
จริงดิพี่หน้าตาอย่างผมควรจะเจออะไรอย่างนี้เหรอ
กล้าเลยดิ เท็กซัสดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบกิ้งก่าได้ทองไงไม่รู้ <laughs> ผมไม่กล้านั่งเลยวะ เฮ้ยทำไมมันดูนุ่มจังวะ
feel โคตรดีอ่ะ
เฮ้ย
ดีมากแต่นั่งดูไม่ค่อยสบายนะ อันนี้มันถือว่าเป็น American Muscle ใช่ไหมพี่
ใช่ฮะธรรมดาพวงมาลัยมันซ้ายแต่ว่าพี่ขับไม่ถนัดย้ายเองแม่งไง
เขาคงทำเป็นพ็อปเฉยๆนะ มันเหมาะกับการนั่งสองคนเลยนะ
คาตรงไหนรู้ป่ะคือเราเนี่ยนั่งรถเปิดประทุนชมวิวกินลมเหงื่อไอ้นี่แตกพักเลย
มันเหมือนแน่นอะ
มึงเหมือนมึงแน่นอะ
ดีไม่เอาคันนี้ออกมาตอนเที่ยง
ใช่ไหม
ฟอร์ดมาแต่
ออกเกียร์มันออโต้แล้วเหรอพี่หรือว่าไม่
ออโต้ออโต้
มึงเอ้ยอีก5 นาทีฝนตกมาละมึงพะโล ไอ้เหี้ยนี่แกงจืดเลยนะเนี่ย
เขินอะ
พี่เอฟครับ
มึงนี่
ไอ้เหี้ย
Bangkokciaga ครับ
เคยคิดว่า วันหนึ่งถ้าขับมันไม่ไหวแล้วอะ แล้วเราแบบจะมีชีวิตบนโลกมนุษย์คงไม่นานแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยอยากขับคันเนี้ย ตอนที่กำลังขับไหวอะขับไป โรงงานอาหารหมาบริษัทที่เขาทำอาหารหมาหรืออะไรแล้วก็ถามเขาว่า ไอ้คันเนี้ยแลกอาหารหมาได้เท่าไหร่เราแลกแม่งเลย
แลกให้หมดเลยฮะ
หมดเลยเอาอาหารหมามาจะเข้าจำนวนรถราคารถอะ
แล้วเราเอาอาหารหมาไปไว้ไหน
ทำเป็น contract ไว้ว่าถ้ามูลนิธิหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาจะต้องไปเลี้ยงพวกจรจัดอะเอาไปให้มันกินให้หมด
แล้วแต่เขาจะแจกแจงไปแต่ว่า จัดค่าอาหารหมาเนี่ยตามราคารถเลย
เอา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่
เราก็ให้เขาไปเลย
ถ้าตอนจบแม่งเป็นอย่างนี้เนี่ยรถคันนี้แม่งโคตรสมบูรณ์แบบโคตรเท่
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ไหนแล้วเพราะว่าช่างมันแต่ว่าเราได้ทำสิ่งสุดท้ายที่เราอยากทำไง
เหี้ย
เรารู้สึกว่าไงรู้ป่ะมันคือสิ่งมีชีวิตหนึ่งอะเราไม่รู้ว่าใครอินหรือไม่อินหรือว่าอะไรนะแต่เราเป็นคนรักสัตว์ทุกชนิดแหละมันพี่อาจจะแก้ได้ที่ปลายเหตุหรืออะไรก็ตามอะแต่สิ่งที่พี่พอทำได้ กับของที่พี่รักสุดในชีวิตถ้าพี่เลือกที่จะให้มันกับ อะไรก็ได้ที่ พี่ศรัทธามันอะแล้วก็ ให้มันเป็นจุดสุดท้ายที่เราอยากทำในมุม
ถึงแค่จะทำให้มันอิ่ม
ใช่แค่บางครั้งก็พอแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่า อย่างน้อยๆมันได้กินอ่ะ อย่างน้อยๆในมุมสัตวแพทย์พี่ไม่เคยได้เป็นหมอรักษาสัตว์ได้ทำอาชีพนั้นหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคงได้ทำสิ่งสุดท้ายที่ อย่างน้อยๆวิชาชีพที่เรียนมาคำนำหน้าชื่อที่บางครั้งมันเคยติดตัวพี่มาตั้งแต่เรียนจบอ่ะ พี่อาจจะได้ใช้มันในวันสุดท้ายก็ได้เยอะราคารถตอนนี้มันก็3 ประมาณ4 ล้าน 3-4 ล้านแลกแม่งหมดเลย แลกไปเลย
สมมติว่ารถคันนี้4 ล้านบาทสมมตินะ
ก็แลกอาหารหมา
อาหารหมา4 ล้าน
4 ล้าน
ไอ้เหี้ย4 ล้านนี่แม่งเปิดมูลนิธิแล้วนะ ตอนแรกที่ผมเห็นรถคันนี้ไม่ได้อินกับรถอะแต่พอเนี่ยมาได้ยินอันเนี้ย ผมว่าไอ้เหี้ย รถแม่งมีหน้าที่แล้วว่ะ มันมีจุดจบของมันละ
ให้มันเดินทางทำหน้าที่สุดท้ายสำหรับพี่อะไรเงี้ยพี่ก็คิด หรือตอนนั้นอาจจะมาไม่ถึงก็ได้ที่ตังค์หมดก่อนแค่ขายแดกก่อน
อันนั้นก็หมากับตัดรถก็อีกเรื่องแล้ว แยกเป็นสองประเด็น
ถ้างั้นสองประเด็นคนจะไม่มีแดกก่อนก็อาจจะ feeling เนี่ยตอนนี้คนเริ่มเข้าแล้วเห็นป่ะที่สวนรถเก่าแลนด์มาร์คลึกลับร่มรื่นใจกลางเมืองนครปฐม
เราต้องพยายามลงให้ได้ด้วย หายใจไม่ทั่วท้อง
อ๋อมันจะรู้เลยพี่ใช่ป่ะ มันกระดิกหาง นี่ไงมาอีก
ตามมา
อย่างข้างบนพี่ให้มันก็จะไม่ได้แย่งกันเนี่ยพี่
ใช่
ที่พี่ทำทั้งหมดอะที่พี่เคยเล่าว่าจริงๆอะอยากจะสร้างมันเพื่อหมา ทั้งหมดที่เวิร์ก
ใช่ มันอาจจะเป็น แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้เราแบบรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าไปกวนมันอะสมมุตินะ ด้วยความที่มันเป็นหมาดำ แล้วมันออกไปข้างนอกมันไปคุ้ยขยะ
มัน
ไปทำความเดือดร้อนให้กับ ชาวบ้านชาวช่องเขาอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จริงๆมันก็ต้องยอมรับถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วบางทีออกไปข้างนอกมันโดนรถชนเพราะความหิวอะที่มันออกไปกินอะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันได้กินน้ำมันกินอิ่มเห็นปะมันกินอยู่เนี่ยมีน้ำสะอาดกินมี ชีวิตอยู่ได้ มันอาจจะตอบโจทย์เรื่องความสุข
มันก็คงไม่ได้ช่วยมันในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบแต่หมายถึงว่ามันมีอาหารกินในรูปแบบที่มันควรจะได้รับเหมือนเราอะ <laughs> น้ำที่ดี
เราควรยังต้องการปัจจัยสี่เลยไง
ใช่
ป่ะเหมือนหมาเหมือนกันแหละมันก็ต้องการอาหารต้อง
แล้วก็หมาก็มาวิ่งเล่นในนี้ได้มีที่วิ่งเล่น
เราก็พยายาม บางจังหวะเราก็จะใส่พวกไอ้พวกยาบางอย่างปนไป
ให้มันได้รับ
ให้มันได้กิน
ให้มันได้รับหน่อย
เจ็บป่วยก็พยายามถ้าตัวไหนพอจะจับได้แต่อย่าลืมนะยังไงมันก็เป็นหมาจรจัดอะ
หมาจรจัดมันไม่ไว้ใจอยู่แล้ว
มันจะมีความกลัวหวาดระแวง พี่พยายามเข้าใกล้มันในระยะ เราจะรู้ว่าถ้าอย่างไอ้พวกฝูงล่างเนี้ย เราจะเข้าใกล้มันได้ในระยะแบบประชิดหน่อยในระยะไหนบางตัวหวาดกลัวมันจะไกลเราอาหารก็ต้องวางตรงนี้แล้วก็รอสิ่งข้อดีของการทำสวนไว้อะอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนคนดูแลที่นี่มันจะไม่มีขโมยไม่มีนู่นนี่นั่นเพราะใครจะไม่กล้าเข้า มันจะรวมกันแล้วมันก็ปกป้องที่เนี่ยเราไม่เรียกว่าเป็นประโยชน์เอื้อกันนะเรามองว่าเมื่อเราให้เราก็จะได้รับโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆ อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยแบบ
สนุกมากเลยคือเหมือนมันเหมือนเป็นอย่างงี้พี่ผมอยู่กับพี่อ่ะมันเหมือนได้อยู่กับรุ่นพี่ที่แบบว่ามีอะไรมันแล้วพาเราไปเจอ
เจอเรื่องราว
เออ
ตลอดพี่เข้าใจป่ะมันก็จะมีแง่มุมบางอย่างไว้ที่แบบว่าให้คนดูอ่ะได้จับหลักมันอย่างเช่นแบบว่า
อ๋อ
เวลาเราไปดูซากของเก่า
อืม
ใช่ไหมรถเก่าอะไรเงี้ยเราก็ได้แง่มุมที่แบบว่าเฮ้ยเออว่ะหลังจากนี้เราอาจจะแบบว่ามอง
รอบๆตัว
ฝึกมองสิ่งแบบใกล้ๆตัวให้ใกล้อ่ะใกล้กว่าเดิมอ่ะ
อืมอืมอืม
ให้มันดูแบบว่ามี คุณค่าไหมหรือว่าลองสังเกตสิ่งที่มีค่า
ครับ
เล็กๆที่เราเคยมองข้ามหรือเปล่า อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบจากการเดินกับพี่เลยนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็แบบว่าพอพี่พูดเรื่องรถมัสแตงกับหมาจรจัดอะไอ้เหี้ยแม่งเป็นสองสิ่งที่แบบว่า ไม่น่าจะ
มันไม่น่าเจอกัน
ใช่
ไม่น่าจะมาอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าเจอกันได้แล้วก็ผมว่าจริงๆอะพอมาเจอพี่อะพูดเรื่องมัสแตงกับหมาจรจัดอะเราอาจจะไม่ต้องทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหี้ยอะไรก็ได้เว้ย สิ่งที่พี่ทำแม่งจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่รถมัสแตงพี่ที่พี่ฝันเอาไว้อ่ะอาจจะอะไรก็ได้เว้ยแต่ว่าถ้ามองคุณค่าชีวิตเล็กๆของรอบตัวเราได้อ่ะ นั่นคือจบละ
ทำให้มันมีความสุขกับเรื่องเล็กๆอ่ะ พี่คิดแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรแบบใหญ่โตหรือว่าอะไรเลยใกล้ๆตัวเล็กๆทำแล้วมีความสุข ได้เคยได้ฟังพอดคาสต์หนึ่งนะว่าคนเรามันตายแค่2 ครั้ง ตายครั้งแรกคือชีวิตเราไปแล้ว
ใช่
ตายครั้งที่2คือ
ตายจากความทรงจำของคนอื่น
ทำเท่าที่เราทำได้เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบต้องประสบความสำเร็จหรือว่า
เปลี่ยนแปลงโลกหรือเปลี่ยนแปลงใครอะผมว่านะ
มันเป็น
คือเวลาเราทำเพื่อคนอื่นแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของเราทั้งหมดอะ มันมีโครงสร้างอื่นอีกเยอะที่มันต้องทำไงแต่ว่าพอเราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่พี่ตั้งใจไว้ผมว่ามันก็คงเพียงพอแล้วแหละในระดับที่แบบว่าเราเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตปกติหรือว่า
พี่เป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงไงพี่ว่าอะไรรู้ป่ะมันเพื่อนไม่ต้องมีเงื่อนไขอ่ะ
เอ้ยพี่เคยมองว่าสุดท้ายแล้วอะชีวิตพี่แม่งจะไปลงเอยหรือว่าจุดจบของแม่งก็คือตรงไหนวะ
อยากใช้ชีวิตให้สนุกทุกวันทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบพี่โชคดีบางอย่างเผอิญว่าไอสิ่งที่เราไปโฟกัสความฝันกับสิ่งที่รักอะไรเงี้ยมันดันเป็นเรื่องเดียวกันเราดันพยายามทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเราเลยรู้สึกว่าการมีชีวิตของเราในทุกๆวันอะเรามีความสุขกับมันอะอาจจะตอบไม่ได้หรอกว่าทุกคนจะทำแบบนี้ได้เพราะว่าข้อจำกัดหลายๆอย่างเหมือนที่อาต่อยไตรภพเคยพูดอะว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกที่มันจะได้ทำในสิ่งที่รัก แต่ทุกคนควรจะรักและพยายามรักในสิ่งที่ทำให้ได้มากที่สุด เท่าที่พอไหวนะ เขาใช้วงเล็บด้วยเท่าที่ ร่างกายกำลังปัจจัยทุกอย่างมันจะเอื้ออำนวยและพอไหวให้ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด แล้ววันหนึ่งถ้ามันถึงจุดหนึ่งละ ได้กลับไปทำในสิ่งที่รักหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สายไม่ได้ผิด
แต่วันนี้โอเคนะพี่
เยี่ยมมากแต่เลยลืมถ่ายทอดให้เฮียนี่ด้วยนะเฮียนี่เขาช่วย
ให้คนนี้ด้วยนะ
โอเคขอโทษจับมือ
ไม่เขาได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้วนะ
ขายกล้องกูอีก
จะจบแล้วเสือกไปหลอกขายกล้องเขาอีก
ขายกล้องกูอีก
เจอกัน
แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าถ้าเราไปเจอใครที่รู้สึกว่าเราน่าจะเล่าอะไรบางอย่างหรือเอาอะไรบางอย่างเนี่ยเอามาฝากเพื่อนๆและเราได้นะครับผมเดี๋ยวว่ากันไป